มันกินส้มไล่ปุ๊บ
แม่นยัง สินะเฮ้ย
นี่
หลายบ้านมัน
พอดีแล้ว
หอนบ่ฮะ
เอามา
หอนได้เท่าปีได้ เอาจับทั้ง จับเนาะ
เอาไปกิน
นี่สุก
มาว่านหลายซะนะ
เป็นผู้มานก็มาแล้วดิมานลูกเคยนี่
สวัสดีสวัสดี
ปา ตึม มาอีกแล้วนี่
แก้วทำแก้วข้านะ
อ่ะทุกคน ทักทายสบายดีและก็สวัสดีตอนสายๆโหดมาพบกันคือเก่า มื้อนี้หากันลงมาแต่ป้าทุกคนนะลงมาก็พอดี พบข่าวดีทุกคน วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปคนเฮาก็เริ่มเฒ่าก็เริ่มได้ลูกเพอลูกเขยทุกคนเลย บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลทุกคนคนบ้านเดียวกันนี่แหละผ่านแก้วทุกคนเพิ่นได้เพิ่นมาลูกเขย มื้อนี้นะ มาลูกเขย
เจ้าเจ้าเจ้า
มาลูกเขยได้มานหมู่พร้อมนี่ เขากำลังเฮ็ดโคอยู่ทุกคนเลย ได้ลูกเขยใหม่เนาะโอ้สิเลยเด้พันแก้วไปทางเลิศเลย เฮินเฮินผู้บ่
เป็นเฮิร์นแล้ว
เฮินเฮินเนาะ
เป็นผู้เฒ่าเลย
เป็นพ่อเฒ่าคนแล้วบ่เนี่ยนะได้ลูกเขยแล้วทุกคนเลย โอ้ยลูกสาวเพิ่นยังว่างอยู่ได้เนาะบ่ได้หมดท้อผู้เดียวได้เนาะ
โอ้ยยังอยู่ได้ลูกสาวเป็นยังวางอยู่ได้
<laughs> โอ้ทางนี้เราไปปิ้งเลยเนาะ
เราไปปิ้ง
เป็นงานที่ถนัดเนาะฝ่ายนี้เนาะเราไม่ปิ้ง
นัดแล้วเราไม่ปิ้งเห็ด ลาไปนี่แล้ว
โอ้ เป็น พิธีสู่ขอทุกคนเลยโมเมนต์พิธีอันนั้นเนาะพิธีสู่ขอโซนเต้งนี่น่าจะประมาณ เดือน4ประมาณนี้แหละคือว่าได้ยินมาแว่วๆ
สองเดือนสองเดือนสี่นี่ละเดือนสองเดือนสามเดือนสี่
เดื อน4ประมาณเดือน4ทุกคนเลย
ล้างเลยบ่ น้ำเงี้ยมันพูด
ตอบมาเด้อบุญเด้อ
เดี๋ยวเฮามาบายขามันก่อน
ทั้งระบอนี่นะ ฟังดู
โอ้เก่งนี่ลืมนะเนาะ เห็ดมาย่างเลยเฉพาะเลย
เฮ้ยปกแก้วเนาะ ยินเยอะยินกี่ได้เราเนี่ย
โอ้ย
เห็นนี่ปูยินเลยนะ
ทางจะเห็นหลายเธอเลย ดิเล่าเลยว่ะ
เอานี่เริ่มมาเฮ้ย
มันกูดบน
มีเป็นไข่บ่
ชุดแล้ว มีนั่นแหละชุดแล้ว
นางจะพลาดได้บุญ นี่เขาโค้หมูวันนี้ก็จะนี่โอ้ยเปิดตัวก่อน
ลิ้นปี้อันนี้ครับ ปิ้งเสลย
จะเริ่มสูงนะ
มันจุ่มชมไล่ปุ๊บเฮ้ย
แม่นยัง เออ
หนังหลายเฮาอยู่นี่นะพ่อ
เออ
ชมไล่ปุ๊บปุ๊บนี่
ช่วงนี้ต้องเป็นฟ้า
มันก็ได้หลายนี่ เพื่อสามปีเต็มเลย
จากข้างมันนะสิเนาะ
เออทั้งข้าง
ข้างในนี่เนาะ
ข้างเหนือนี่
อันนั้นได้เฮ้ยมาปีงเฮ้ยไฟได้เฮ้ยพอบอกพอแล้วบอก
เนี่ยแต่บ่เหนือก็ได้จะมันไฟบลาบลงดิ
เฮ้ยมา พอ
ผู้เลี้ยงมันน้อยเจอย่ามันมีทุก
ปีเดียวเนาะ
นำสิ
ว่าเขาเฮ็ดคู่สิ มันเป็นเท่าได้
มันแห้ง
เท่าเยอะมันยังน้อยแล้วมัน
เขา
ปีงไหมงิง ทีมนี้นะ นี่คือลิ้นหยานี่กระปูดมันเอาเด้อนี่ นี่กระปูดมันแล้วมาเอาเด้อกระปูด
บถนัดเลิกเอา บุกป้ายนี้เปเลอร์เด้มีเคยได้
มันยากก็มันปีกจักกันนี่
เอา เฮ้ย
มันยากก็ไม่ปี
โดนแล้วหูมึงนะพ่า
เป็นอะไรงอบ่
งอเรียนโล
งอกไว้เลยว่า
กว่าหู
งอได้
โอ้โหกิมี่ มือเลย
โอ้เขากินเมื่อวานกับเช้านี่แหละเขากินอยู่เมื่อวานมันชื่นเลยเขาได้
ปลา
สามสี่คนอิ่มแล้ว
อันนี้ปิ้งเสื้อเลือดได้ทุกคนเลยนะอ๋อพักอะไร นี่แต่แกงปิ้งนี่เอาอันนั้นพัดลมเลย พัดลมห่างทุกคนเลย <laughs> สีเคิบมันตัวติดอยู่เนาะ
กินได้แล้ว งาม เนี่ย
ปิ้งหูมัน เสื้อเลือดนั่นนะเนาะ
เออ
พักกันแล้ว
เดี๋ยวไปเชื่อ เก่งฮะ เอาซอยแล้วบ่สุก2 ปีแล้วได้
พอดีเลยสำนัน
โอ้ย
น้ำตก พอดีน้ำตก
กายน้ำตกเลยแต่นี่
แห้งแห้งพ่นเนาะแห้งหลายก็แข็งเลย
เขายอมไม่ได้เลยบ่
เออยำบ่ได้เลยผู้เฒ่าเฮาผู้เฒ่าเฮามักแบบนุ่มๆแบบ น้ำกำลังพอดีญาติหน่อยนึง
เว้ยคันซีนชุก เท่ากับเท่าแล้ว เท่าแล้ว
นี่หั่นสลับเลือด เอาขึ้นไปย่อ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาอยู่เทิงเฮิน
เฮาวะ
มื้อนี้นี่พันแก้วนี่บ่ได้มานั่งหน้าเคียงเลยนะเพิ่นการเด้มื้อนี้ได้ เพิ่นการนะมอบให้เซล <laughs> มาเฮ็ดแทน <laughs> เป็นเลอทางนั้นเหวทางนั้นจะหือแล้วบ่
เพิ่นว่ามีหือเฮาคึดแล้ว
มีหือ
เออปลาหะเละ
<laughs> อ่า
ยกมันไม่ได้ไปเป่งปลาก็ได้ไปท่ายขั้นท่ายไปเช็คไม่อีกใครได้
อืม หมูยังเพ่นพ่านเนาะ
หมู่ วุ่นวายอยู่เห็นอยู่ห้อง
อ่ะตัวนี้นะคันเยอะอันนี้ก็ตัวนั้นไว้ชื่อ
อันนี้เลิศอ๋อตู้นี่
ปลาเชยๆมันก็ยังไม่มียักษ์อีนะนะ
เออมันคันเหวล่า
มันขั้นโยมแล้ว
ส่วนมันทันได้ซะ
ส่วนมากจะมีห้าวเดียว
มีเฮาเลยเนาะ
อยู่ทางโฮงนองพู
อืม
เขาเลิกดูมันฟักแค่เลิก
เพลงจะพัดลมเป็นเลย
เป็นปุ้งเลย บ้า เขาบอกปืนเตะนะ เขาปืนนี่ผมปอเตะบ่
แซ่บแต่ได้ปลาฝานเอามาเฮ็ดต้มยำกิน
โอ
โอ้
อ๋อ้
ยอย่าไป
โอ้
ต้มยำ
ต้มเลย
ยมัน
แซ่บ
พักเลย
จะมาคิดเขาตาจังหวะเสพนะกุ้ย
อืม
จะหมดอยู่ได้เดี๋ยวนี้
<laughs>
ต้มนี่แดกว่ากันนี่
ต้มยำกินแซ่บถ้าได้ปลาฝานะ
คิดให้ตามันเออ
ลองมึงโลดมีซื้อ
บ่มันตายแล้วเขาเยอะเขาเนี่ยปิ้งเฟ้นห้องพังกินก็แก้วพอแล้วนะ
สุดยอดเลย
จะได้ไอ้โคนะ
คือนี้แหละอ่อนนุ่ยๆคือนี้แหละยำลึก
โอ้ยก็ได้
เสือบีมันแต่เบิ่งเอา
บ้านนี่นะก็มันเฮือนมาทางกันนี่6
พอบ่
โล 8ก็ ว่าผู้สักขีใหญ่บีบลงมัน
อือหือทุกคนเอ้ย
เยี่ยมเลยขโมยขโมยปะ
เฟ้นมันนั่นแหละมันอ่อน
เยี่ยมถึงจะมอยจะมอย
ใส่บีมันน้อยนึงเป็นยา
เมนอยู่ใช่ปะ
เฮ็ดแล้วก็เสือโหมันนี่
ไปการขึ้นมันนั้นยามแห้งขึ้นว่าได้ยิ่งเม่นนั่นแหละโอ้ยมัน ทางมันชนชาติอยู่นี่มันเข็มโหยนะ แบบไปไกลที่นั่นไม่ได้เพิกเข้าไม่ได้เพิก
ได้ตัวเป็น
เม่นนะ
สองมั้ง
ได้สตรีอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวว่า
เย็บตัวนึงก็ถือรูดไปเปล่า
ไอ้เจ็บพานะ
ทีมจะได้
โอ้ยืนเฮ้ยเราเยอะเอามาปิ้ง
เอามากินเฮ้ได้นี่เลย เราเอามา
อ่ะ จับได้ป่ะ
ตรงนี้แหละ
แล้วมันยังจับน้ำเดียวอยู่ไอ้กูอึดบ่จับเอาสิ
นี่ ได้แล้วมั้ง
เอาไปแล้ว
เป็นมือ2,000 2,000
ตานี่นะ ยังใบไปแล้ว
พอดีแล้วบ่นะเอาบีตื้มอีได้เมื่อกี้นี่ได้
ลายฮาน ลายฮานสะสมกันเชื่อบีละ
มันมีคมมันมีคมเมื่อกี้นี่นะเซอร์ตื้มอี
คนมั่นแล้วว่าตะดอง
หลายบ้านมัน
พอดีแล้ว
พอดีบ่
เชื่ออีละพูด
เซอร์อีโพด
เฮ็ดไปเลยซะ
ไป
เป็นได้บอกเขามีจะเป็นมีเป็นได้แต่นาก็ได้
เขายันมีโทษบ่
ไปเป็ดเขาไม่ได้จะเป็ดเฮ้ย
เมื่อไหร่ตายเขาเขาก็น้อยมืออึดอึดเลย
มามาย้ำไหม
มาดู
รอ
หอนบ่ฮะ
มามา
หอนได้สักปีได้
เอาจับทั้ง
นี่สุก คักคักคัก
น้ำตกน้ำตกบ่เฮ้ย
พอดีน้ำตกน้ำยาน เสียงส่งมาเริ่มปราบตลอดเนาะ สมบูรณ์เนาะ
โง่เพื่อจะไปสวรรค์
สมบูรณ์ กินหมู่บ้านแห่งสมบูรณ์เลยนี่
เอามึงดูตุ้ยมึงดู
ชกไปก็ขาแม่แล้วบอกก็ดูนะ
ยัง
แล้ว
แซ่บ
ยอดยอด
อันนี้ผู้มานก็มาแล้วดิมานลูกเคยนี่
สวัสดีสวัสดี
หากันลงมาหากันแล้วเว้บ่
กันแล้วเว้ย
โอ้ผีลึกเนาะได้ลูกเคยเลยแนวนี้แหละแนวนี้แหละเทาเลยนะเนาะ
บ่ได้เท่าได้ยัง
ยังนุ่มอยู่
มามานะ
พอลูกเราได้หนังถึงได้มาพี่
เท่าก็เฮาลูกเคยได้เป็นคน
ได้ลูกเคยแล้วทุกคน
มาแล้วได้มาแล้วนะ
ลูกสาวเพิ่นหลายเด้ยังอยู่ยังว่างอยู่
พุ่งนะยังบ่
สองคนเอากันว่าแล้ว
เท่าไดค่าดอง
โอ้เนาะโอ้มันมีมังเลยเนาะ
40
40ต้องเบิ่งเอา
เงินเล่า
40 ล้านตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณเท่าเลย6 5 40 50,000เนาะ ประมาณ3-4 หมื่นปลาย40,000 ปลายบางนี้แหละ พันแก้วเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เล่าในพานก็เป็นผู้เฮ็ดโก้นะซอยพุงมันมา พุงหมู
ยายพ่อจะ
พุงมัน
น้ำใจได้ใช่ไหมไปใช่ไหม มาเชียว
เอาไหมเกม
ข้างไก่เลยนะมีทุกเธอได้ลงตามพี่
ซอย พุงหมูนี่
ที่สะโพกเป็นพื้นกระโดด ข้างนี้เฮ้ยลงพื้นที่เนาะ เอาว่าเลยก็ได้
อันนี้บริปิ้งบนนี้เนาะหำมัน
ปิ้งกินนี่ก็ได้อยู่เนี่ยเชื่อเลยจำกู
กูเนาะ
รถไปซื้อเหล้า
หมูตอนแล้ว
ให้ไปถามความสี่ท่านอยู่
เลย หมูตอนนี้ฮะ อยู่ก็เคยพอแห้งหมูตอน
อันนี้บ่อันนี้ตอนบ่
ตอนแล้ว
มีกูเยอะ
เฮ้ยแต่เป็ดนี่ได้ไม่ได้เฮ้ยจะส่งนี่นะ
ซาเกยฟังฉันเลย
อ้าวอยู่เฮ้ยจะส่งจะขมิ้น
มัน
เอาแต่ติด
เล็ดกันยังลายป่ะนะเล็ดมันตุก
รูด
เล็ดมันมีเสื้อนี่โอ้ย
สายดอกไฟ
โอ้ยได้ ส่งประมาณช่วงเลนไป
สายดอกไฟ
<laughs>
ก็เชิญท่านห้ามนี่ก็นี่ ป้าเหลนเนี่ย
ป้าเหลนบ่นะ
โอ้ ที่หาบองหาบองควายไปเชื่อมคิวนะ นี่ตัวนี้
ฮะ
กินแล้วผม
อ่ะของคู่กันทุกคน นี่มันของคู่กันคือแก้ข้าวนี่นะบักสองเศร้า
สองสาวมาแล
เพิ่นใน้พานเพิ่นเอาเห็บล่นก่อนเพิ่นไปด่าน
ว นี่ เอาเฮฟอ้อเอาเฮฟอ้อตะกะโตก่อน
เพิ่นไปด่านดูเอาเห็บออกก่อน
เออเอาเท่านึงเห็บ
เออ
ดูหลายบ่ได้
อืม
เออ
ตุยเลิศอีกก่อน เป็นระโบงเดี๋ยวเฮ้ย
ได้มาครับ
โบงนะเฮ้ย ตัวนั้นนี่เฮ็ดไปย่อเขา ผู้เฒ่าผู้แก่เขา เพิ่น ซุมเฮานี่กินแบบนี้นะกินแบบนี้นะคักไง
กินแล้วก็ตั้งนี่ได้
ที่ช่อยบ่จะคือนะ ช่วยเชื่อระบบลงเกตเลยนะหันบ่
ทุบมาเลย
ทุบเชื่อนี่
มันแตก
มาจะได้บ่ เชื่อบ่บีนะ ยันเบอร์นะ
ยันเบอร์ยันเบอร์แล้วก็ย่า
เฮาเชอร์บีมันสามารถแก้มันเลี่ยนได้มันมั่นนะ
ไม่ได้บีมันก็เชื่อแก้วกับแปลงไม่แก้วนะเฮ้ย จำแก้วจำกัน
มามีอะไรมาพี่
เห็นเลย
กิน
กินด้วยล่ะ โห ตุยบัดนี้แล้วเนาะ
ตุย
เอาลองมึงดู ปอตึ๊
หมดกันนี่นะป๊อ
อืม
มักขมขนาดเนาะ
เอาตัว
แซ่บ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 
ไปหาน้ำมาได้นี่บ่จะไหวแล้วนี่นะเก็บโกดมานี่นะ
บ่ได้ พอดีพอดีพอดี
อย่ามาเก็บโกดได้
พอดีงาม
อะไรเหรอ
ขมเด้บีหมูเด้กินได้ละคัก กินได้ละคัก เอาบ่องเหล้ามันก็เป็นกินหมดเนาะ
กินไม่ได้เลยกันบ่งเรา
ขมแบบนี้
วักเราบ่แห้งนะ
อืม
แม็ดนั่นแหละ
อืม
ได้ตักซ่าที่เฮ้ยลืมหม้อ
มาอีกแล้ว
ปิดสมเจ้ามาแหละกลับบ้านแล้วเห็นแต่แห้งก็ย่างก็ย่างเดี๋ยวแล้ว
ยังทำมือเบิ้งไปเห็นเจ้า บุคีเชื่อละ เจ้าละ
เดี๋ยวก็ที่มือก่อน
เลือดน้อยเนาะ
เลือดน้อย
พอดีแล้ว
พอดีงามได้พอดี มามับเม่งๆเฮ้ย
พอดีย้อมสีมัน
ชิมดู เฮ้ยเชื่อมดเฮ้ยเบอร์พักนะ
ยังกับพี่ ต้อง
เฮ็ดกิน
สีมันก่อน
ต้องมีการเมาในนี้น้อย
เชื่อมคิดบ่
ไปแม่บอกข้าวชิงชง เราไปกินนี่
คิดบ่
พอดีจะพอดีเลยทำนี้เฮ็ดเสื้อป้าหลายคน มาพื้นความจางความเข้มหน่อยนะพอดี
ตอนนี้เบอร์พักนะ
ได้เป็นน้อง บาดบังลุย
พอแล้ว
นี่บ่ ซำนี้เหลือเฟือเลยทางเฮานี่
เหรอ
เอาไปพูดมือแล้วจางโคเลยกัน
กำลังสิกินข้าวทุกคนเอ้ยนี่กินข้าวก็มาฮอดแล้ว
แปลงเจียวแปลงที่นี่
กี้นี่ชุมเฮากินอันนั้นแต่ซื้อได้กินอุ่นอุ่นเคิงแต่ซื้อทุกคนเลย
แปลงแล้ว
อันนี้คือชุมเฮาจะกินอาลีอาลีอโลอาลีอาลีนังนง อันนี้ลูกสาวพันแก้วผู้นี้ได้
สวัสดี
ผู้นี้บ่เอาผู้นะ ยังผู้หนึ่งอีโน
ใช่
อยู่ไทยบ่อ๋อผู้หนึ่งอีทุกคนนะ ผู้อยู่ไทยตั้งห้าทุกคนเอาผู้ ผู้นี้ก็คือสิยังบ่หึงเนาะเป็นสาวแล้ว
มาแม่แม่แล้ว
ยังเหลือในพานนี่แหละทุกคนนะยัง
เฮ้ยแมวถ้วยมาอีกเฮ้ย
ลูกเคย
เฮ้ยแบ่งจากชามตอนนั้นเฮ้ยยื้อไก่เฮ้ย
ลูกยังน้อยอยู่ บัดได้แล้วก็ได้แต่ลูกเคยเด้ลูกเผลอบ่ได้เพราะบ่มีลูกผู้ชายทุกคนเลย มีแต่ลูกผู้หญิงทั้งหมดมาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อวันนี้เด้อนี่
บ่แบ่งจากชามมาแล้ว
กินข้าวสามัคคีทุกคนเลย มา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 บาดนี้ข้าวสามัคคี
เอาเด้อ
เจียวก็ได้นั่นจำ
นั่นน่ะ
เลยไปเลยเลย
เจียวมีแป้งเลย
เอ้ย ให้ปิ้งหูมันได้นี่ได้
มันได้เลยบุญจะได้บุญ
มา
กำลังกินแล้วเหรอ
ช่วยไม่เจียวนะคันพื้นบางปีกัน
ข้าถึงป้าเขาเป็นป้อดีป้าในเทศบาลนะ
น้ำไม่บ้าบุญ ขอเจ้า
ผักชี
นี่น่าเจอแล้วกินไปมาเนาะ
จำเลยครับ
ดีมันจะทอดท้องตัวเองมาแล้ว
ไปเฮ้ยนี่
เงาะเงืออยู่นอก
มาได้
เมาบีบ่
ไม่ลังมือตรง ไม่มือฮะนะมะ
เมาวะ
ไม่เมาแล้วมันถือเนี้ย
พ่อบ่บีมก
กินบีนี่นะมั้ไปพร้อมเนาะ
ลงแล้วนะ มีพ่อบีบ่
ว่าแก้วทำแก้วข้านะ
ไม่อยากกิน
ทุบระบบโฮมครับ กินก้อนดองเลยเนาะกินก้อนดองเลย
เอากระดงคือกัน
ค้างกันแล้วเนาะโคตรลงไว้เลย เข้าจุดไป
ล็อกล็อก ล็อก
ญาติตีเนาะไง
ล็อกเลย
ไล่เองมันรู้ โอ้ยน้อยที่ไหนมันตัดมัน นั่นมันเกี่ยวทั่วเกี่ยวเป็นหนังลง
จะแข่งเข้าเนาะ
มาเพิ่ม
จ้ะ
มาสี่มามันคือกัน
เก้า เข้าจะห้า
ไหลหนึ่งสบาย ยานเกิดเหตุ
มันเละมือมัน
มือกินว่ามือบึ้งเวนเรื่องจุ่มก็เวน มา มาแล้ว
เฮากินข้าวยาผ่านไปก็ หลายชั่วโมงแล้วทุกคนเลย แล้วผ่านแก้วบ่ย่อมอัน กินเมาแล้วใจง่ายก็เลย สั่งใน Phranpha เฮ้อเอาตู้มาเปิดใน Phranpha ก็เลยจัดไปทุกคนเลยเอาตู้มา เปิดเฮ้อผ่านแก้วทุกคนมานะเบิ่งทุกคนเขากินคำแล้วได้เดี๋ยวนี้นะ กะหลังจากที่เราเฮ็ดกินยากะ ผ่านไปกะหลายชั่วโมงทุกคนเลย โอ้ขลุ่นมันกับขลุ่น <laughs> อันนี้คือมันนะ มันพันแก้วบอกอะไรกับพันแก้วใจบอกอันมือนี้นะใจใหญ่เลยมือนี้นะ นะมึงดู <laughs> ไปลึกพันแก้วเฮ็ดแล้ว โอ้
ดีใจได้ลูกเคย
ดีใจได้ลูกเคย ตู้ ลึกเนาะ กินกันแบบอันบ้านๆทุกคนเลยบ่มีเรื่องมากมายงานคอน ผู้สาวเพิ่นก็เลยกินสังสรรค์กันทุกคนเลยแต่บ่มีเรื่องมากมายดอก
ไม่อยากจะคิดสงสาร
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว เมาแล้วเมาแล้ว บานแก้วเห็นแล้วบานแก้วเห็นแล้ว บานแก้วทรมานคนแล้ว บ่ได้เลยฮะ
เมาแล้วเมาแล้ว
เมาละ
ดีใจนะลูกเคย
<laughs> ปืนนั้นลูกเคยเนาะ เอาแล้วทุกคนเลยวันนี้บ้านแก้วเลี้ยงวันนี้เต็มที่วันนี้นะ ขอระบายอารมณ์ก่อนทุกคน บอกว่ากันทุกคนเลย เป็นการสังสรรค์ของคนบ้านนอก ที่ลึกกันเลยบ้านแก้วนี่ ที่ลึกกันเลยไหน ที่ลึกเนาะ
ดีใจนะลูกเคย
เออดีใจได้ลูกเคยเพิ่นมา คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรทุกคนเลยคือพวกเฮาก็ นี่แหละเป็นประเพณีบ้านๆทุกคนเลยก็บ่เว้าหยังกันทุกคน พวกเฮา
ทุกคน พอหลามขอลูกพันแก้วเด้อ เอาหน้าผ้าเป็นพอซื้อพอหลาม
เพื่อนจะเอาเป็นนายพรานเป็นพ่อหลามทุกคนเลยก็ เดี๋ยวนี้ก็คือยังบ่ได้แต่งทุกคนเลยประมาณเดือน4บ่
เดี๋ยวซี่เอาไม่สามครับ
เดือน4เอาไม้สามคำหาเมื่อย่างเรียบร้อยเนาะ
แล้ว
ประมาณเดือน4เอาไม้สามคำงานแต่งลูกสาวพันแก้วเดือน4เล่าเอาไม้สามคำมีซอยจุ้ยทุกคนเลย
โซจุ
กาเมื่อนี้กาผมมีอย่างไรทุกคนกาก็ขอขอบคุณเจอผู้ที่เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยววิดีโอหน้าผมพอเดี๋ยวไหม